ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเทคนิคการเรียนที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ก็ไม่พูดเยอะนะครับ เจ็บคอเราไปเริ่มกันเลย คลิปนี้นะครับ ผมจะพูด 3 หัวข้อหลักๆนะครับ คือกลไกการทำงานของสมอง แล้วก็เทคนิคการอ่านหนังสือ และหัวข้อสุดท้ายก็คือการทบทวนหรือรีคอลข้อมูลนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับ กลไกการทำงานของสมอง ก่อนอื่นผมจะขอพูดถึงกระบวนการในการจดจำของมนุษย์ก่อนนะครับ เริ่มจากเมื่อรับข้อมูลมา ก็จะมีการประมวลผล และนำเข้าสู่ความจำระยะสั้น และเมื่อมีการทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ความจำระยะสั้นก็จะเข้าสู่ความจำระยะยาวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการของการลืมบ้างนะครับ ตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ปกตินะครับ การลืมถือเป็นเรื่องที่ปกติมากๆครับ เหมือนกับกราฟนี้ครับที่แสดงให้เห็นว่า ความจำข้อมูลเนี่ยครับจะค่อยๆลดลงนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป แต่เมื่อมีการทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราก็จะสามารถจดจำได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับกลไกการทำงานของสมองครับ ก็คือพีระมิดแห่งการเรียนรู้ครับ ซึ่งแสดงประสิทธิภาพของการเรียนรู้ด้วยวิธีต่างๆดังนี้ครับ ต่อไปหัวข้อที่ 2 เป็นเรื่องของเทคนิคการอ่านหนังสือนั่นเองครับ มีโอกาสน้อยมากนะครับที่เราจะอ่านหนังสือรอบเดียวแล้วเข้าหัวได้ทันที ผมก็เลยแบ่งวิธีการอ่านหนังสือออกมาเป็น 3 รอบดังนี้ครับ การอ่านรอบที่ 1 Overview Read คือการอ่านภาพรวมของเนื้อหาของเรื่องที่จะอ่านครับ อาจจะเป็นการอ่านสารบัญเพื่อดูความยากง่ายของเนื้อหา ต้องแบ่งเวลาขนาดไหนในการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ การอ่านเนื้อหาแบบข้ามๆทำความเข้าใจศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็ตั้งคำถามจากสิ่งที่เห็นครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ประหยัดเวลาในการอ่าน และเข้าใจโครงสร้างคร่าวๆ ก็เสมือนเป็นแผนที่ครับที่จะช่วยให้การอ่านในเรื่องนั้นๆเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปเป็นการอ่านรอบที่ 2 นะครับ Highlight Read ครับ คือการหาจุดประเด็นสำคัญ ไฮไลท์ส่วนที่สำคัญ ทำความเข้าใจเนื้อหาครับ ก็คือการอ่านรอบนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก ต้องใช้สมาธิสูง เพื่อให้จุดประเด็นและนำไปสรุปในหัวข้อต่อๆไปนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ การอ่านรอบที่ 3 Short Note คือการสรุปจากความเข้าใจของเราจริงๆครับ อาจจะเป็นการทำ mind map หรือจดสรุปก็ได้ครับ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบความถูกต้องกับหนังสือที่เราอ่านครับว่า มีข้อมูลไหนขาดตกบกพร่องอย่างไรครับ แน่นอนครับว่า จากกลไกการทำงานของสมองเราจะลืมเนื้อหาอย่างแน่นอน ดังนั้นเราต้องมีการทบทวนเนื้อหา โดยการทบทวนผมขอแบ่งเป็น 2 ประเภทดังนี้ครับ Passive Recall ก็คือการทบทวนจากชีตสรุปหรือ Mind Map ที่เราเพิ่งเขียนไปนั่นเองครับ อาจจะเป็นการอ่านทุกๆ 2-3 วัน แล้วก็ทบทวนอย่างสม่ำเสมอครับ แต่ข้อเสียของวิธีนี้คือ จะวิเคราะห์หรือเชื่อมโยงข้อมูลได้ละเอียดน้อยกว่า Active Recall ที่ผมจะกล่าวต่อไปครับ ต่อไปนะครับ Active Recall Active Recall เนี่ยครับก็จะแตกต่างจาก Passive Recall โดยสิ้นเชิงครับ โดย Active Recall อาจจะเป็นการทำแบบฝึกหัด การใช้ flashcard การใช้ Feynman Technique ครับ การทำแบบฝึกหัดเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เราเชื่อมโยงข้อมูลได้ครับ ส่วนการใช้ flashcard ก็เหมาะกับวิชาที่เป็นคำศัพท์เยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับว่าจะเลือกวิธีไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่จะเรียนรู้แล้วก็ความชอบส่วนบุคคลด้วยครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ